สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLIB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่าง กลาสโกว์เรนเจอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมราซิ่งเกง เรทราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์เป็นฝ่ายต่อราคาที่ปอปอขาวครับ จะลงเตะที่สนามไอบล็อกสเตเดียมเวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านกลาสโกว์เรนเจอร์แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งคว้าชัยชนะในลีกคัพเหนือฮิเบอร์เนียนมาได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ฟอร์มในลีกสูงสุดของสกอตแลนด์ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลยังคงน่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแนวรับที่ยังคงมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่เสมอ แม้ว่ากุนซือรัสเซลมาตินจะสามารถจัดทัพผู้เล่นชุดที่ดีสุดลงสนามได้ก็ตาม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลาซิ่งเกงเดินทางมาถึงสกอตแลนด์พร้อมความมุ่งมั่นที่จะแก้ตัวครับ หลังจากที่ต้องมาเผชิญกับความพ่ายแพ้ติดต่อกันสองนัดในลีกเบลเยียม ต่อเชอร์ลัว และก็ยูดิยงเซงกิลลุสนะครับ โดยคาดว่าทอสเทนฟริงนะครับเฮดโค้ชของทีมจะจะใช้เกมนี้เป็นโอกาสในการเรียกขวัญและกำลังใจให้กับลูกทีม อย่างไรก็ตามครับ ทีมต้องลงเล่นโดยไม่มีดานเฮมันนะครับกองกลางตัวเก่งที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ทัศนะในเกมนี้นะครับเรนเจอร์ได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่เต็มสนาม จะช่วยเพิ่มพลังในเกมรุกให้พวกเขาได้อย่างมากครับ ในขณะที่เกงเองก็มีศักยภาพในการทำประตูเช่นกัน แต่ผลลัพธ์ ก็มีโอกาสแบ่งแต้มเหมือนกันครับ เกมนี้ถ้าจะให้บอลลองครับเห็นคนเลือกเชียร์ลาซิ่งเกงเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLIB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ